ว้ายได้แล้วพอที่ลงมาแล้วเว้ย ประมาณกิโล หนักมาก ประมาณอะไร4 โลได้ไม่ถึง
อันนี้คือบรรยากาศป่าของจริงนะครับ ไม่ใช่ป่าในเมือง ไม่ใช่ดงกระถินนะครับ
รู้ก็รู้ไง 4 โลคุณอาถึง3 โล
เม็ดไม่ใช่ดอกเข็มนะครับ
รู้ครับ
โอ้โหนี่แบบรู้สึก
อะไรก็ พูดถึงความดีนะอะไรก็สู้เห็ดไม่ได้หรอก <laughs> เจอเห็ดเนี่ย
ใช่
แรงมาจากไหนไม่รู้ครับ
เหนื่อยเลยอะ
นี่ครับ
ทำเครื่องไว้แรงเกิน
พวกเราต้องออกจากป่าก่อนนะครับ
โอ้เพชรออกมาเลย
โดนทีมหาเห็ดไล่กลับครับ เขาว่าไม่ทันครับ <laughs> เขาว่าวิ่งไม่ทันพวกผมครับ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
อันนี้เข้าท่อนหนึ่งเนี่ย อ่ะ
ฮะ
ท่อนเมื่อกี้เนี่ย
ฉันมาทำอะไรที่นี่
แหละ
กระจาดแตกครับกระจาดแตก อันนี้ป่าของจริงนะครับเราไม่ใช่ต้นไม้ปลอมนะครับ ของจริงนะครับ ทีมงานเราแบกเห็ดลง
ตาแตก
ธรรมชาติสร้างมาครับ
ปลา
พิเศษ ช่วยดีวะ
สวยมากเลย นู่นๆๆไปตรงที่น้ำออกนะ
หนึ่ง ตรงที่น้ำออกช่วยดิ
เราเข้าป่ามาแล้วก็เจอสถานที่เที่ยวเยอะๆนะเยอะดีนะ
ใช่พานักท่องเที่ยวมา
โล่งหูโล่งตาดิ สบายใจสบาย
เจอคนหน้าเฮ็ดอีกคนหนึ่งแล้วครับ
โอ้โห โอ้โห
ได้ครับ
ถึงนะ